เอาแล้วทีนี้เจอห้องไว ไม่ได้ดูวะเนี่ย
ในห้องเรานะ
กดเลยกดกด วันนี้เรามาชนะ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาว่ะเขาแบนผู้อย่างรู้อ่ะเขาแบนเมนของกาแฟไปว่ะ
ฮะเขาไม่ได้เมน
เมน
เขาไม่เคยเมนอย่าง
เอาเหรอ นั่นใช่ไหมตัวเมนที่แท้จริงนักบวชหญิง
ใช่
อืมจริงๆมันก็ดูน่ารักนะ skin นี้ skin นักบวชหญิงเนี่ย
มันจะมี เป็น skin เขาว่ามันเป็น skin ที่สวยมากเลย
เฮ้ยลักกี้กายมันทำเป็นหญิงไม่เลือกตัวละครเว้ยเอาไงกับมันดิ เฮ้ย
ตามมันเลย
เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ยมีตรงตรง skin เปลี่ยนโชว์อีก
เราต้องอวด ไอเดนเกมอวด skin
จะบิง เห็นแล้วอิจฉาตลอดเวลา หารู้ไหมว่าที่อวดอวดอ่ะเป็น
อืม
skin เช่าทางนั้น
เฮ้ย <laughs>
<laughs>
ไม่
ใช่ไหมทำตัวเหมือนรวยแบบเจอกันวันแรกโอ้ยเอา skin ไหนดีวะทำเป็นเลือกโชว์ กดไปทีหนึ่งบัตรเช่าห้าใบ
อืม เออ ใช้ไปแล้ว
<laughs> ต้องตุนบัตรเช่าไว้แล้วแล้วพี่จะไป add คนที่ไม่รู้จักสักสามคนแล้วก็อวดในห้องเลย เฮ้ยเฮียสวนสนุกอะไรมันน่ากลัวขนาดนี้วะ มันดูไม่สนุกเลยอะ
เขาอยู่ชั้นเดียว โอ้ยมันจะดูสนุกได้ไงเรามันมาไล่ผีไล่น่ะ
ไล่ไข่
ไล่คนไง
เฮ้ย ถ้างั้นมันไม่ไล่พี่แล้ว
อะไร ไม่มาไล่กู
โตมเอ้ยไม่ใช่สู้ๆนะ
เอ๊ะ
บอกว่าสู้ๆนะจุกให้ได้
แปลกๆผีไล่เขาแมรี่
แมรี่ซามา
กระจก ตึงๆ
ด่านนี้ก็ต้องแมรี่แหละ
นะคะ
ไม่งั้น มันวาร์ปยากอะ
โอ้ยวาร์ปเสียไอ้สัส อ้าไม่นะ
ไม่นะ
<laughs>
สู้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  ฉันจะเอาใจช่วย
มันกว่า รู้ว่าตีดอกไม้แม่นะฉันต้องตายแน่เลย
ไม่ต้องห่วงถึงตายไปก็มีคนรอช่วยเสมอ แต่ขอให้จุกให้ได้สักสี่เครื่องในหมุย
จริง โอ้ยก็สู้เองเถอะ
<laughs> จุกเองน่าจะได้ประมาณสี่วิ
ถ้ามีบิงก็คือตายนะ
มัน
ไม่ไม่อยู่ละ
ส่วนมากคนไปเล่นแมรี่เข้ามาเอาบิงมาหรือเปล่าวะเฮ้ยเอามาดิคนเล่นแมรี่ส่วนมากเขาเอาบิงมา
เฮ้ยมันไม่เห็น อะเมื่อกี้ใช้บลิงเหรอ
รอเลย ไม่รู้ แค่พูดได้เฉยว่าสัตว์ว่าคนเล่นแมรี่เขาจะใส่บิงมาถ้าตัวแม่งมันวาร์ปได้อยู่แล้วอะไม่บิงก็ ก็ไอ้นั่นไหนไอ้ดวงตานะ
อืม อุ้ย หนีไปอีดอกผี
ไปอีดอกผี
ผีไล่กู ผีไล่กูครับผีไล่กู
ไปอีดอกผีอย่างวะ
ไม่มันพูดไม่จบประโยคไง
<laughs> ผมนี่งงเลยครับ
ไม่เข้าใจเขาว่า
หนีไปอีดอก
อุ้ย
แล้วก็ผีกำลังไล่อยู่อะไรอย่างงี้ป่ะแบบเว้นวรรคลืมเว้น
ใช่
อ๋อ
วิ่งละ
ย่อ ย่อซะจำไม่ได้เลย
ไม่อยู่ละ อุ้ยมันไม่เห็นเขาอ่ะ
เอาวะ
ใช่ไหม
ไม่รู้
มันเห็น ผีไล่
แต่โยนาระ
ลากขาเพื่อนแบบ
เอ๋ยลากหาใครก็ได้ที่ไม่ใช่กลางสะพาน
อยู่ไหนพี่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 อยู่ไหน
อ๋อพี่อยู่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 มุมสุดของแมปเลย
ตอแหล
เดี๋ยวนี้กาแฟก็ว่าพี่แล้วเหรอเนี่ย
อะไรเอ่ยพูดเอง
พี่เจ็บ เอา
เจ็บก็เจ็บต่อไปครับผม
โอ๊ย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 แหลกแหลก แหลกอะไรวะเนี่ย บาร์เทนเดอร์เหรอสี่แจ๊สขนาดนี้จำไม่ได้นะว่าหล่อนว่าเป็นหล่อน
อุ้ยใช้บิง บิงโคตรเครียดเลยเพื่อน เออ
กาแฟจุกจุกได้สี่เครื่องจริงๆว่ะสมพรปากเลย
เออจริง
ขอห้าเครื่องเลยได้ไหมทั้งนั้น
ตั้งแต่ห้องสิบนาทีอัพละ
<laughs> ได้แล้ว ใกล้ใกล้แล้วแฟร์ ชัยชนะอยู่ในกำมือของพวกเรา
ห้าเครื่อง
แฟร
ไม่ได้วะ
์
ไม่ได้ไม่ได้อย่าจุดนะอีดอกอ๋อยังไม่จุดนะ
ถ้าจุดก็ ลา <laughs> ลาก่อน ขอให้ไปช่วยอย่างโชคดีนะพี่นั่งรออยู่ รอรอกดปุ่มประตูทางออก ตึงตึง
มาช่วยแล้วจ้าสองตัวเลย
สวยครับพี่สวยครับสวยครับ
อันนี้น่าจะรอ
เออครับบอดี้บ็อกสวยครับ
จุดแบบ ตึงๆจุดเลยค่ะจุดเลยโอ้ไม่ไม่โคตรตึงเลย
จุดเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ มาเลยครับมาเลยครับเปิดประตูรอแล้วเปิดประตูรอแล้ว
อะไรวะ อุ้ยผีตาแดงปะอ๋อไม่
ฮะมันก็ต้องแดงดิ
ก็ใช่โอ้ยมาละ
คงไม่มีใครเอาเฟิร์กตาไม่แดงมาหรอกไม่โอพีจัด
อุ๊ย
มาแล้วมาแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เออ หลุมอยู่ไหนอ่ะไม่ได้
เอ้ยไม่ใช่พิมพ์ผิดพิมพ์ผิด อะไรวะ
โอ้ยพี่อะไรเขาเขาอยากไปหลุมมากเลย แฮชแท็กหลุมอยู่ไหน
มา รอดหมดแล้วรอดหมดแล้วไปนะ
ไม่ ไปเลย ไม่หาหลุมอยู่
เปิดประตูให้แล้ว
กรีด หลุมไม่ได้อยู่นี่
เดี๋ยวไปนั่งเชียร์เดี๋ยวไปนั่งเชียร์อ้าวตายแล้วเหรอ
บอกอีดอกแล้วหนีไปสิ ลาก่อนอย่าช่วยกู โอเค
ลาก่อนแฟร์
ลาก่อน
คือขอบคุณที่เสียสละนะ จะไม่ลืมบุญคุณนี้เลย ดูแต้มหนึ่งอะตึ้ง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  เห็นกวางยังไง
เชี่ย ส่วนอย่าง
โอ้ย จูค่าคู่เครื่องโคตรหล่อเลยแฟร์
เชี่ยจะบี
แป๊บนึงนะมันไม่เห็นบอกเลยสุดอ๋อนี่ไงโอ้โหแม่ง
ส่วนอย่าง
ถ้าสมมติว่าเราได้ได้เต็มดาวก็ต้องเล่นเล่นจนขึ้นอีกใช่ไหม
ใช่
ตอนเนี้ยอีกห้าแต้มจะได้ดาวดวงสุดท้ายเว้ย
ไหนดูหน่อย
ชัยชนะครั้งแรกของวัน โอเค สู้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 ว้าว
เขาว่าเขาต้องไปแอบเล่นก่อนพี่แน่เลยอ่ะ
ทำไมต้องแอบเล่น
เพราะว่าแต้มเขา อีก อีกแค่ไม่กี่อีกแค่อีกแค่สี่แต้มเขาก็จะแบบ ก็จะเลื่อนไปอีกอันนี้แล้วเว้ย
โอ้ย